ครับ PICK KA JOE อันนี้ EP 12 นะครับ EP 11 เนี่ยเรามาบ่อนี้แหละครับ แล้วผมเลือก 3 ตัวแล้ว ก็แป๊บเดียวหมดเลยครับรอบนี้ ประมาณสัก ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะมีลูกค้าสองสามท่าน มาซื้อไปนะครับ รอบนี้ผมเลงไว้แล้วมีเหมือนเดิมครับ เป็นโชว่า2เหมือนเดิม แล้วก็ ซันเก้1นะครับ ราคาก็ประมาณเดิมนะ แต่ว่าผมว่าบ่อเนี่ย มันจะ ตัว top เนี่ย เหลือไม่เยอะแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัว top บ่อนี้เป็นบ่อที่ เป็นปลาดีนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้พร้อมยังไม่ค่อยพร้อมประกวดเท่าไหร่นะครับ ก็เลี้ยงไว้รอเวลา นะครับ จะเป็นพวกลายสวยๆคุณภาพดีๆหน่อย นะครับอันนี้ผมก็จะตักตัวที่มันค่อนข้างจะเหมือนมันพร้อมขึ้นมานะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งไปไหนว่า โชว่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งโชว่านะครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง อ๋อเจอละ โอเค3ตัว ครับก็ ตัวนี้เป็นสกายนะครับ เป็นสกาย แล้วก็อีก2ตัวก็ไดนิชิเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะซื้ออย่างนี้นะครับคือสต็อกเราก็จะเน้นแบบ อย่างฟาร์มตัวไดนิชิเนี่ยก็เอาโชว่านะครับ เพราะว่าเขาก็ทำได้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งละเดี๋ยวเราเริ่มที่ ซันเก้ตัวนี้ก่อนนะครับซันเก้ตัวนี้ ก็ค่อนข้างพร้อมขึ้นมาแล้วนะผมว่าน่าจะเหมือนจะดำมันซึมิเป็น finish ขึ้นมานะครับ มีวางตำแหน่งบนขาวเป็นซูโบซึมิที่ดีเป็นก้อนแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีเหมือน ส่วนหนึ่งที่ แดงดำบนหัวตรงนี้ต้องไปลุ้นหน่อยนะครับมันจะขึ้นมาไหมนะครับ ถ้ามันขึ้นมามันก็นิดนึงนะครับในแง่ประกวดมันก็จะแบบ มีอะไรให้ตำหนิเป็นติให้ตินิดนึงครับมีดำขึ้นหัว ครับแต่ตรงนี้ก็ยังมีดำอยู่หน่อยๆนะที่เหมือนกับอาจจะขึ้นได้แต่ผมคิดว่าไม่น่าขึ้น เพราะเม็ดอื่นมันขึ้นมาหมดแล้ว นะครับ เดาเอานะ เพศก็ไม่ขอบอกนะครับ เพราะว่าไซส์มันผมไม่ชัวร์นะ ทั้ง3ตัวเลยไม่กล้าฟันธงเพศนะครับ ตัวนี้ซันเก้นะครับ 15,000 ครับ เปิดก่อนเลย 15,000 นะครับ ครับ ต่อมาก็เป็นโชว่าตัวนี้นะครับ เป็นไดนิชิเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ดำ finish แล้วนะครับ แดงน้อยนะครับ ดำพาดข้ามไหล่ชิ้นใหญ่เลยสวยนะครับ เป็นแบบมี2ซี่ด้วยพาดข้ามนะครับ แล้วก็มาจบดำที่หาง แล้วก็ยังมีเปิดขาวช่องที่หางเนี่ยหน่อยนึงด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ช่องตรงท้ายเนี่ยนะครับ ดินหน่อย ตรงท้ายเนี่ยนะครับเนี่ยตรงบริเวณหางตรงเนี้ย นะก็เปิดช่องหน่อยนะ ก็ทำให้ดูแบบหางมันไม่ทึบเกินไป นะครับโมโตกุโระสวยแล้วนะฟอร์มขึ้นมาเป็นดำแบบ กลมแน่นดูมีคุณภาพที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ 12,000 พอแล้วกันครับ 12,000 บาทนะครับ มาตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ ครับ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่าเนี่ยข้างหลังมันสวยมากเลยนะครับ ดูเอาเฉพาะข้างหลังก่อน นะครับ แดงมันเนี่ย มันมี แดงหลบดำสวยมากเลยนะครับ แดงมันดำมันวิ่งหลบแดงนะครับ แล้วมันมีช่องขาวด้วย เนี่ยมีช่องขาวระหว่างแดงกับดำ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นโชว่าที่สวยนะ ช่องเล็กๆเนี่ยตรงเส้นนี้นะครับ มันทำให้ข้างหลังเนี่ยดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็ pattern มันเนี่ยข้างหลังนะครับ เอาเฉพาะตัวหลังก่อนนะ สวยมากเลยนะครับ ขาวมันแปะซ้ายขวาสลับ แดงก็แบบสลับสลับกันนะครับ มาที่ด้านหน้าเนี่ยมันดำมันยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าตัวนี้ดำมันขึ้นมาดีๆนะ แล้วก็ขึ้นที่หัวสวยๆนะครับ ตัวนี้ประกวดค่อนข้างจะแข็งมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่พร้อมนะครับ ก็ ซื้อไปลุ้นเอานะครับ ดำที่ไหล่มันมีอยู่นะฮะ ถ้ามันพาดข้ามมา ตรงนี้มีแดงที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มันเป็นแดงแบบบินนี้บังฝังอยู่ ถ้าดำมันมากบก็จะดี หรือมันถ้ามันไม่ขึ้นมาก็จะดีนะครับ แต่ปลามันก็เปิดหน้ารอแล้วนะครับ เรามีดำที่ปากนะ ถ้ามีดำมาครอสไหล่แล้วก็ขึ้นที่หัวสักหน่อยนึงก็ เรียกว่าสมบูรณ์เลยนะครับ จะเป็นปลาที่สวยมาก โดยเฉพาะด้านหลังแถวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้า finish แล้วผมว่าตัวนี้ถ้ามัน finish ดีๆอย่างที่ผมคาดมันก็ผมขายราคาสูงได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ มันก็เอา 15,000 แล้วกันครับ ขอ 15,000 ครับ ถือว่าเป็นปลาที่สวยเนี่ยดูแดง ดังดำด้านนี้นะวางสวยมากๆนะครับ คุณภาพดำก็ดูดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับ 3 ตัวถ่ายทีละ3ตัวแล้วกันนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ 15,000 12,000 15,000 นะครับ PICK KA JOE EP 12 นะครับ ใครชอบตัวไหนก็ไลน์มาได้เลยนะครับที่ LINE @koikichi fish farm นะครับ ขอบคุณครับ